สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official สวัสดีแอดมิน สวัสดีแฟนคลับ สวัสดีแฟนเพจทุกคนที่เข้ามาชม ผู้ที่ติดตามอยู่ 30,000 กว่าคน มื้อนี้แม่ยายจื้นก็อยู่ท่งนาคือเก่า คือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปไสดอก หลังจากตื่นขึ้นมาก็กินข้าวกินปลาอยู่บ้านอยู่ซองแล้วก็ออกมาเล่นอยู่ท่ง มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้อง บ่ฮ้อนเอ้า แม่ยายจื้นสิให้เบิ่ง เนี่ย แท็งก์น้ำ หลังจากต่อน้ำเรียบร้อย พุ้น อยู่พุ้นก็สิแม่นน้ำบาดาล ใส่ซัมเมอร์บ่ เรียบร้อยแล้วก็ต่อขึ้นมา ใส่ถังใส่แท็งก์นี่ล่ะพี่น้อง ใหม่ๆ อยู่ กระดาษบ่ทันได้แกะ หัวกะแล้วหว่าง 2-3 มื้อนี่ล่ะ ต่อมา บาดนี้เพีย ไปตี้บาดเนี่ย เห็นบ่ นี่ก็ต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมาใส่รอบทิศพี่น้อง เดี๋ยวแม่ยายจื้นสิพาย่างเลาะ ใส่ก๊อกใส่หยังเรียบร้อย โอ้ ต้นม่วง เฮ็ดอยู่สองสามเทื่อ ว่ามันสิตายทั้งไฟไหม้ <laughs> ยังคือเก่า พุ้นพี่น้อง ต่อรอบบริเวณสระ ไม้ลุงเพิ่นยังบ่ทันได้มาเก็บออกอยู่ เดิ่นกว้างๆ นี่แม่ยายจื้นกะว่าสิเฮ็ด ปลูกอิหยังอะ หม่องนั่งเล่นก็ได้ เอาเถียงนาน้อยมาลง นอนเล่นอยู่ข้างสระ ให้น้ำมีก่อนพี่น้อง บรรยากาศ ให้น้ำอยู่ในสระมีก่อน เดี๋ยวยายจื้นสิมาเฮ็ดเถียงนาน้อย นอนเล่นเบิ่งปลาบ่อนอยู่นี่ สระก็กว้างดีพี่น้อง พุ้นน่ะ มีฮอดบันไดลง โอ้ย พุ้นน่ะ ต่อไปเบิดพี่น้อง พุ้นน่ะ ต่อน้ำไป เฮ็ดก๊อกไว้ อยากปลูกหยังก็ปลูกบาดนี้ พุ้นน่ะ นาก็ไถฮุดไว้ ยังบ่ทันได้ดำ บ่ทันมีน้ำ ว่าสิดำเอาเด้ปีนี้ น้ำมีนิดหน่อยพี่น้อง ปลาก็มีอยู่เด้ เอาปลาลงไปอยู่หั่น ปลาเก่ามันล่ะ อยู่ประมาณบ่ถึง 100 ตัวดอก ปลาห้าหกตัวหรือ 10 ตัวนี่แหละ แล้วก็บักหอยก็เอาลงมาปล่อยไว้คือกัน โอ้ย ฝนฟ้าชลประทาน เมื่อคืนก็ฝนตกอยู่พี่น้อง ฝนตกแฮงอยู่ห่างบ่โดน แม่ยายจื้นกะจักสิว่าจังใดเนาะ อยากให้พี่น้องได้เห็นการ อย่าด่ามากันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าด่ามากัน หาลางคนเพิ่นก็ด่ามา มาบ่ไปไสล่ะ ถ่ายแต่อยู่ท่งไฮ่ท่งนา นี่บาดนี้ พวกผู้เฒ่าเพิ่นบ่มีเวียก เพิ่นว่ามาหาเอาฟืน ฟืนไม้น้อยเอาไปดังไฟ สิลวก สิต้ม สิแกง ใส่ฟืนพี่น้อง เพิ่นมาตัดเอาฟืน ฟืนน้อย ฟืนใหญ่เพิ่นสิเอาเข้าเตาพุ้น ควนตวดๆ อยู่พุ้น เขาเจ้าเผาถ่านเลย กกไม้แต่ก่อนอยู่นี่ 10 กว่าต้น เขาเจ้ามาเอาไปเบิดแล้ว กกแดง
ใช่ เอาผู้เฒ่าเอาฟืนเนี่ย
<laughs> จังว่าดีแล้ว มานั่งเกียกคักแท้ <laughs> พี่น้องเคยเห็นบ่ งอบเด้นั่นน่ะ เขาเอิ้นงอบเด้นั่น บ่ใครมีผู้ใดเอามาใส่เด้
งอบแก้ว
งอบแก้วว่าซั่น หายากอีหลี ใบตาลซ้ำเด้หั่นน่ะ
ใบลาน
ใบลานบ่ โอ้ ใส่ใบลาน นั่นแล้ว ต่อไปเบิดพี่น้อง วางสายท่อน้ำไปเบิด บาดนี้ หลังจากวางแล้วบาด มื้อนี้อากาศบ่ฮ้อน นั่น เอาบักพริกมาปลูก พุ้นน่ะ มีน้ำแล้วพี่น้องบาดนี้ พุ้นน่ะ บักพริกมาปลูก บักฮุ่งก็มีพี่น้อง ยายน้ำคู่ พุ้น เรียบร้อย ข่ากะกำลังสิติดพี่น้อง ปลูกบักฮุ่ง ปลูกบักพริกแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ท่า ผู้ใดยืนอยู่ในสวนนั่น หาเอาเบี้ยอิหยังแหน่พุ้นผู้บัดนี้ เบี้ยบักพริก แม่ป้าลาวปลูกไว้ แม่บักไอ้ก็เอามาปลูกต่อ ซุมเป็นเบี้ยน้อยๆ พุ้นน่ะ ดอกอิหยังก็เขาเอิ้น คุณนายตื่นสาย งามตั๊วพี่น้อง แม่ยายจื้นว่าสิเอามาปลูกเลาะเนี่ย เนี่ย เอามาวางไว้ทางข้าง ปลูกดอกไม้แหน่ ปลูกแนวอยู่แนวกินแหน่ เฮ้ย บาดนี้สิพาไปเบิ่ง เพิ่นไปหาเอาเบี้ยบักฮุ่ง เบี้ยบักพริก มาปลูก เฮ็ดหยังสาว โอ้ เอาเบี้ยบักฮุ่งน้อยไปปลูก
บักพริกเขียวพุ่นน่ะ บ่อยพุ่นน่ะ เคียงต้นอันนั้นน่ะ บักพริกเขียวน่ะ เคียงต้นนั่น อันนั้นน่ะ ต้นนี้หยังก่อน
พริกพี่น้อง
ใบบักกูดน่ะ
พริกกุนสั้น
พริกเขียวน่ะ ตอนบักกูดสองต้นนี่มัน
โอ้ย ต้นนี้ก็เลยสิเหี่ยว แล้วก็เอา
มะม่วงหาวมะนาวโห่ โอ้ย ส้ม ไป อ่ะ พี่น้อง นำไปเบิ่งดู โอ้ย ส้ม <laughs> เป็นหยัง คือปลูกแห้งแท้ แท้ เอาเบี้ยบักฮุ่ง เบี้ยบักพริก ก้นหลุมไว้ล่ะพี่น้องพี่ มีฮอดผักแพวเด้พี่น้อง เคยฮู้ปะผักแพว นี่กับป่นกุ้ง เอ้ย สุดยอดพุ้นน่ะ ปลูกไว้เลย ว่าสิอยู่ไว้กิน น้ำก็ต่อมาไว้แล้ว เห็นบ่ ออนซอนพี่น้อง ออนซอน มื้อนี้บ่ฮ้อนปานใด คันฮ้อนก็คือปลูกบ่ได้ เอา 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 ถุงเงินถุงทอง
มันออกมาพี่ เขานำออกมา
ลูกเต้าไปไสเบิด คือบ่พาให้ลูกให้เต้ามาเอา
เนี่ย อย่าไปเว้า
ไปหยังอะ
กูบ่ให้เว้า มื้อเช้าเป็นบักเธอ
เออ
แล้วไปบักใหญ่บักคาน
เออ
ลูกเต้าบ่อยู่
ลูกเต้า
ลูกเต้าก็แม่นกูเนี่ย แม่ก็แม่นกูเนี่ย อย่าไปถามหามัน
เออ เป็นสั่นตัว
เออ เฮ็ดกินก็แม่นแม่เนี่ย
เขาเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เออ นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็แม่นแม่
เขาเฮ็ดเป็นแต่เตาแก๊ส
เขาว่า เขาเจ้าว่ามันควนบ่ เขาเจ้าเลยบ่มาเอาว่ะ ฟืน
กะอย่าไปแต่แม่ ซุมเอามันก็มีอยู่นี่ล่ะ
เออ มันเฒ่าปานใด เฮาก็ได้เฮ็ดแทนมันเนาะ
เออ
เป็นจังซั่น
พอได้เยอะแก๊ส
มันก็สิดีก็ไม้ยางตัวพ่อบ่ไข่
เออ
บักอันนั้นเอาไม้ยางไม้กูน่ะ กูดังแล้ว กูความสิป้ายดากนั่งเตียง
เป็นหยัง
ขึ้นไปมอดแล้ว กูว่าปานนั้นหั่น กูก็คิดไปทั่วทีปทั่ว
มันลุกดีอยู่ แต่ว่ามันเบิดไวบ่
อันนี้มันก็สิดีก็ไม้ยาง เออ น้อยก็ได้
ง่าไม้แดงพี่น้อง
เออ
เพิ่นปั๊มลงแล้วกะ พอดีก็มีง่าน้อยๆ เขาเจ้าเอาไป
ไปเว้าหามันลูกหลาน
<laughs> เฮ็ดหยัง เว้ามาแล้วบ่อยากเว้าเล่นบ่
เออ เขาค้าน เขาให้กินแต่แก๊ส
นี่แหละพี่น้อง บ่จ่มก็บ่ได้ คันจ่มหลายเขาก็ว่าเฮา เออ คันบ่จ่มหลาย บ่ปากบ่เว้าหลายมันก็ได้ใจ นี่จังน้อยๆ นี่คือกันเนี่ย เบิ่งดูเพิ่นมาอั่นเล่นเหล็กเฒ่า ตีนเพิ่นไปกอจังไดบุ บาดตีน บอกว่าอย่ามาเล่นยังมาคือเก่าเด้บัดนี้ รายงานตัว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน โอ้ อมน้ำอยู่ เว้าบ่ได้ เอ้า สวัสดีครับแล้ว สวัสดีครับ ผมชื่อ
เด็กชายวรชิต ตั้งใจครับผม
ลูกใครเอ่ย
ลูกพ่อไอ้กับแม่เฟิร์น
เออ พ่อทิดกับแม่ตอมเด้ เป็นหยัง
พ่อเป็นลูกพ่อไอ้ปายกับแม่ไอ้ปาย
เออ เอิ้นว่าจั่งใดบัดนี้
ต้องเอิ้นปู่กับย่า
บ่ ปู่หยัง
ปู่ทิด
ย่าหยัง
ย่าบอย
เอ้า ว่ามันชื่อตอมบ่ คือว่าย่าบอย เอ้อ จะได้จะชื่อว่าบอยบัดนี้ เป็นหยังคือบอย
ย่าบอย
เออ เป็นหยังจะชื่อว่าบอย
จะเอิ้นแม่บอย
โอ้
แม่บอย
<laughs> มีหลานพอได้ให้ พอได้จ่ม พอได้ใช้ หาลางเทื่อก็ใช้ยาก หาลางเทื่อก็ใช้ง่าย โอ้ย ฮ้อนเอาพี่น้อง ขนาดบ่แดด ยังฮ้อนเอา แต่ว่าอากาศมื้อนี้เป็นครึมๆ พี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ตก มื้อนี้คิดว่าต้องตกอีกคือเก่า อยากให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศอยู่กับลูกกับหลาน มีเงินก็จั่งสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน <laughs> เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ
อย่าเพิ่งเอาไว้
สิว่าหยัง สิว่าหยังว่าดู
เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
เออ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง จั่งพบพ้อกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้น ขอรอแค่แลมาติดมาต่อ เอาเนาะไอ้แงะ สิให้พี่น้องได้เบิ่ง เออ สำหรับคลิปนี้ เบิ่ง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้น อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกับ กดซับกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้แม่ยายจื้นนำแน่เด้อ เออ
กดซับกระดิ่ง
แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ คันอยากได้กาแฟ กาแฟเสดิร์ด เป็นกาแฟสมุนไพร 29 ชนิด พี่น้องต้องการอยากเอาไปกิน สำหรับคอกาแฟ พี่น้องมันยังบ่ทันได้เคยกิน ลองกินเบิ่ง กาแฟเสดิร์ด คันพี่น้องสนใจ โทรไปที่ 0828505759 เบอร์แม่ยายจื้นเด้อพี่น้องเด้อ สั่งได้ส่งฮอดหม่อง สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบา ย ตาม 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 ตาม
เอาคือเอาไว้ส่ำนี้